ค่าไฟณปัจจุบันตอนนี้ครับอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทต่อเดือนสถานที่แห่งนี้ครับใช้ไฟเกือบทั้งวันแหละสถานที่นี้เป็น Public Area นะจะมีในส่วนของปั๊มน้ำมันด้วย Enphase เนี่ยตอบโจทย์ลูกค้าเรื่องความปลอดภัย วันนี้เรามาดูงานที่ Community Mall ที่หนึ่งครับก็พื้นที่ก็จะเป็นพื้นที่ Public Area นะครับก็จะมีทั้งปั๊มน้ำมันมีร้านอาหารแล้วก็มีสถานความงาม ความต้องการของลูกค้าคือสถานที่แห่งนี้ครับเขาจริงๆแล้วเขาใช้ไฟเกือบทั้งวันแหละแต่ว่าด้วยด้วยค่าไฟที่ค่อนข้างเยอะของเขาเนี่ยเขาก็เลยอยากต้องการที่จะติดโซลาร์เซลล์เพื่อลดค่าไฟตรงนี้นะครับ ซึ่งค่าไฟณปัจจุบันตอนนี้ครับที่สอบถามทางลูกค้าดูอยู่ที่ประมาณ หกแสน บาทต่อเดือนเลย จากที่เราสำรวจมาเบื้องต้นนะครับแล้วก็แนะนำให้ลูกค้าติดขนาดที่ สองร้อย กิโลวัตต์ เพราะว่าที่เห็นว่าค่าไฟแพงถึง หกแสน เนี่ยอาจจะเป็นเพราะในส่วนของมิเตอร์ที่ลูกค้าใช้ครับตอนนี้ยังเป็นติดตั้งแบบมิเตอร์ ที โอ ยู อยู่ ค่าไฟที่คิดว่าจะลดได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ
หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ
ระยะคืนทุนก็ประมาณห้าปีครับผม ด้วยความที่สถานที่นี้เป็น Public Area นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของปั๊มน้ำมันด้วยนะครับเราจึงเห็นว่าในส่วนของ Enphase เนี่ยจะตอบโจทย์ลูกค้าในส่วนของเรื่องความปลอดภัยนะครับจะทำให้คนที่เข้ามาใช้งานในพื้นที่สาธารณะแบบนี้ครับรู้สึกปลอดภัยแล้วก็มั่นใจที่จะเข้ามาใช้บริการในสถานที่นี้ครับการติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับก็ ปัจจัยแรกนะครับที่คนที่เลือกใช้เลือกติดตั้งโซลาร์เซลล์กันก็เพราะว่าต้องการลดค่าไฟนะครับแต่อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในการติดตั้งโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยเราก็ต้องมีความปลอดภัยเข้ามาด้วยนะครับติดโซลาร์เซลล์กับ Enphase ช่วยลดค่าไฟแล้ว ยังให้ความปลอดภัยและความมั่นใจจากผู้ใช้งานด้วยครับ
Enphase worry free life.